อุ้ย พี่น้องเบิ่ง
โอ้ย
คำใหญ่ๆ เลยมา
จำ
แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า
แซ่บใจ
มา มา
มา มา
โอ้ย พี่น้อง คำใหญ่ๆ เลยจ้า
กินจำตากะ
เยี่ยม
เยี่ยม
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวปลาพากินนี่แหละจ้า มื้อนี้สาวปลาสิพามากินนี่ แกงเห็ดเผาะใส่ไข่มดแดง ว้าวก่อนลูก
ว้าว
ว้าว น่าอร่อยไหม
น่าอร่อย
เหรอ น่าอร่อยเหรอ ให้ชิมไหม ให้โนโนชิมไหมคะ ป๊าด มาแบบจุกๆ หม้อใหญ่ๆ จ้า
แม่
จ้า มา แซ่บๆ นำกันกับสาวปลาจ้ะ อุ้ย เปียโนนั่งฝั่งนี้ได้ไหมคะ ฝั่งนี้ได้ไหม โอ้ย อย่าทำค่ะ มาลองชิมเบิ่งจวดๆ คำแรก
จวด
จวดจวด
จวดจวด
คำแรกแหกหมาน
มัน
โอ้ย พี่น้องเบิ่ง
โอ้ย
คำใหญ่ๆ เลยมา
จำ
แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า
แซ่บใจ
มา มา
มา มา แม่
ยิ้มหวานให้พี่ FC ก่อน
บัดบัด
ครับเลย สาวปลาบ่ได้ตำหมากพริกใส่เด้อจ้า คิดว่าเด็กน้อยสิกินนำนี่ กินอีหลี ไม่ต้องสับ โอ้ย พี่น้อง เมื่อวานแกงให้น้องเปียโนน้อยกิน อร่อยไหม แซ่บไหมเมื่อวาน
แซ่บ
แซ่บเหรอคะ แต่ไม่อร่อยใช่ไหม
ไม่แซ่บ
ไม่อร่อยแต่แซ่บ แผนกแย่งแม่ เห็ดเผาะกำลังออกทางอุบล เมื่อวานอีพ่อกับอีแม่ไปหาสองคน ก็ว่าแม่นเพิ่นได้ 2 โลพุ้นติพี่น้อง เฒ่าสองเฒ่าเพิ่น <laughs> มันร้อนเหรอลูก แม่หน่อยใส่แขน มันก็ยังสะเดิดตายไป
ไปกันมั่ง
โอ้ย คำใหญ่ๆ เลยจ้า
กินกำตากะ กินแค่ข้าว
เออ กินกับข้าวเหรอ เอ้า อันตราย ตักตอนหมากพริกเอาไว้ทางพี้ จักอยู่ว่าเผ็ด แต่ว่าหาลางเทื่อกินอยู่
แม่
หืม กินแล้วลูก อร่อย เยี่ยม
เยี่ยม
ตักกินนี่จากลูกเบิดละ น้องสาวว่า ป๊าด คนหลายกว่าเห็ด ว่าซั่นว่าอยู่ดอนเห็ด เปิดฤดูกาลเนาะ เห็ดเกิดเนาะพี่น้องเนาะ สาวปลาก็ได้กินแกงแรกของปีคือกัน ตากับยาย จ๋า อะไรลูก
ไอ้จู
หือ ตากับยายเพิ่นก็อยากให้หลานเพิ่นกิน แกงเห็ดเผาะ ยำแตกปะเปาะ ว่าซั่นจ้ะ ของมักเราพี่น้อง ไข่มดแดง แม่
ไข่แดง
ไข่แดง ไข่มดแดง ดอกอ่อนอีหลีเด้อพี่น้อง เห็นว่าดำๆ มันดำ นำมันค้างคืนซื่อๆ สาวปลาเบิ่ง ดอกอ่อนๆเลย มันแตกปุ๊บๆ หวานจ่วย หวานจ่วย
ดอกจ่วย ทำนี่
เผ็ด เผ็ด กินแล้วห้ามคายลงที่เดิม พี่ๆ FC จะดราม่าแม่
ทำงานน่ะ
อย่า
ดา
ดา ดราม่า ดราม่า แม่แม่
แม่แม่
นะ พี่พี่
พี่พี่
FC
พี่พี่
ว้าว พี่น้องแซ่บอีหลี เอาแม่ตักให้อ่ะ มันจะหมดก่อนเร็วๆ แม่ชดหมดก่อนนะนี่ ชด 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 พูดก่อน โบเบเลย ป๊าด หน่วยบักพริกเฮ็ดเอกเล็กอักลากอยู่บัดนี้ คักบ่
คักบ่
คักบ่บัดนี้ ป๊าด แซ่บ
แซ่บ
แซ่บ พออยากมุดขี้ดิน
เยี่ยม
ย่านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินน้ำเพิ่นละจ้ะพี่น้องจ้า
ตำ ตำ
ฮะ อะไรจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์
ได้
กดติดตาม
กินดำ
เป็นกำลังใจให้ช่องสาวปลาพากินนะเด้อจ้า
จ้า
กราบสวัสดีจ้า
จบจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยิ้มหวาน
อ้าว